น่ะมันแต่งสวยมากเลยมึง
โปรแกรมอะไรวะ
มันชื่อโปรแกรมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแต่คือแบบมันแต่งรูปแบบว่า คือเนี่ยแอปเนี้ยไม่ต้องแต่งหน้าก็สวยมึงคือมันจะมีแบบว่า
มึงกูสวยไหม
สวยมึง
ก็สวยสวยสวย
กูว่ากูสวยนะเว้ย ดูดิ ดูดิมึงว่ากูสวยไหม
เออสวยมึงสวยมาก
สวยสวยสวยมากเลย
เฮ้ย มึงดูคนนั้นดิ คิ้วอย่างกับวงพระจันทร์ เงียบปากอย่างกับเรือยอชต์ จมูกอย่างกับลิง ดูแก้มนี่เงียบปัดเป็นตูดลิงเลย คิดว่าสวยอะเดินไปเดินมา สู้กูก็ไม่ได้ มึงว่ากูสวยไหม
อืมสวย
มีแต่คนพูดอย่างเงี้ยแหละกูก็เบื่อแล้วมึง เฮ้ยมึงดูนี่ดิ อีอรทวยอ่ะแม่งชอบด่าคนอื่นลงเฟซด้วยอ่ะมึงดูดิ นิสัยไม่ดีเลยเนาะ กูอ่ะไม่เคยทำกับเพื่อนแบบนี้เลย
เจ็ดแต่งหน้าอะไรของมึงเนี่ย
คนสวยทำไมอ่ะเทรนใหม่
เทประเทศอะไรเนี่ยกูจะไม่ไปประเทศนั้นเลย
เรื่องของมึง
เพื่อนไม่บอกบ้างเหรอมึงสวยมากอะ
ธรรมดา คนเขาคน
นี่มึงธรรมดาแล้วเหรอ
ใช่กูแต่งธรรมดา
ธรรมดามากมึงเลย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 เรือยอชต์เลยไว้ก่อนนะ
ยังยังไม่รู้ตัวอีก
มึงดูดิอีโบวี่วิสกี้อ่ะมันชอบนินทาคนอื่นมันไม่รู้ตัวเลยว่ามันชอบนินทาคนอื่นเหรอมึง
เออนั่นน่ะดิที่มันบอกว่าคิ้วคนนู้นเหมือนอะไรนะเหมือนวงวงอะไรของมึงคิ้วเออวงพระจันทร์อ่ะ
วงพระจันทร์ไม่ดูคิ้วตัวเองเลยอย่างกับสะพานพุทธเหี้ย
ไม่ได้ดูคิ้วตัวเองโห โอ้ยทีที่กูชมมันมันว่าสวยอ่ะไม่ได้สวยหรอกนะกูก็ให้มันเหมือนยังไงอะรักษาน้ำใจมันไปเฉยๆอ่ะโหรับไม่ได้ว่ะ
เออ มันจะบอกมันดีปะวะ
โอ้ยปล่อยไว้งี้แหละบอกบอกมันมันก็บอกว่าตัวเองสวยอยู่ดีอ่ะ
เออช่างมันเถอะ
เอองั้นแหละไป
ไปเถอะมึง
อะไรวะ กูชอบนินทาเหรอ กูออกจะใสๆนะ ช่างมันเถอะพวกอีขี้ฉา